โอเค วันนี้ก็จะมาบอกสูตร Minecraft ไม่รู้ใครรู้ยัง สูตรแบบ มันจะมีแบบ มีซอมบี้กับไม่มีซอมบี้ ก็คือ เดี๋ยวทำให้ดู เข้าเซิร์ฟเราเลย ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก โอเค เข้ามาแล้วใช่ไหม ก็ขอบอกไว้ก่อนเลย skin นี้ก็คือเอามาจาก พี่เขาใน YouTube ที่เขาทำช่องทาง YouTube เหมือนกัน ก็ เขาทำเก่งอ่ะ ก็เลยเอามามันเห็น skin มันเท่ นี่สังเกตดูซอมบี้จะไม่มีเลย แล้วสังเกตดูตรงนี้ หลอดอาหารเนี่ย พอผมวิ่งอ่ะ มันจะไม่หิวเว้ย ดู เดี๋ยววิ่งรอบเกาะเลย เอาวิ่ง โอเควิ่ง วิ่งไป วิ่งไป วิ่ง สังเกตดูว่าไม่เหนื่อย แล้วเดี๋ยวผมปรับ ไปตรงนี้นะ เนี่ย หลอด ข้างล่างสีอันที่สองปรับให้สุดเลย แล้วดูสักพักหนึ่งซอมบี้มันจะเกิดไหม เชี่ยแม่ง ไม่เกิดนะเอาดู เดี๋ยววิ่งให้ดู สังเกตดูเหนื่อยไวมาก ดูกระโดดกระโดดไปกระโดด 2K แล้ว โดดไป เอาสักประมาณ 4-5K เลย กระโดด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 วันนี้ก็จะมาสอนเนี่ยน่าสังเกตดู ซอมบี้ creeper มี SK อย่างเท่เลยมึง ดู สังเกต ดูนะ creeper 2ตัวนะ แล้วดูหลอดอาหารนะ เดี๋ยวปรับ อันนี้ดู ปึ๊บปึ๊บ creeper หายไอ้นี่ขึ้น ไม่กินข้าว นี่เป็นไงสูตร ก็ แค่นี้สูตร มาบอกกันเล็กๆน้อยๆ ก็ต้อง ลากันไปก่อนสวัสดีครับ